ไม่ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องจ้า ยามเช้าๆ บรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง แสดๆ พอดีเป็นปล่อย
ๆ ฝนตกรินเดือน 2 มันมีด้วยเหรอ
เอ้า ฝนฮำดอกงิ้วดอกม่วงหมอนี่
คือหลายแต่ดอกมีดอกม่วงอะ
หั้นน่ะ ดอกมะงิ้วหั้นน่ะหลาย
ดอกมะ ไม่ใช่ได้ปีนี้มันบ่เป็นดอก
ดอกมะม่วงบ่มี มีแต่ดอกมะงิ้ว ดอกมะม่วงก็บางต้นมันก็เป็น บางต้นมันก็บ่เป็น แต่ว่าต้นในเฮือนนี่นะบ่มีต้นเป็นดอก คือสิบ่ได้กินดอก มันก็แห้งเติบได้ จะย่อยใส่คาปอบๆ โอ้ เตียงตัวนั้นกะ อีนายย่างแก่ออกไปตากฝนเฉย บอกแม่เฒ่าติงเจ้าอยู่ว่า คันสิอยู่ไผแล้วให้มาแก่เอา
150,000
ฮะ <coughs> บ่ได้ว่า 150,000 160,000 แล้ว บัดแล้วก็แก่มาคืน สบายดีป้าลุงลูก
150,000 150,000 150,000.
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุงลูก ทูสา ทูสา
บ่หำผิงไฟบ่ ฝนตกรินมันหนาวบ่ลูกบ่
โดยสา โดย โดย หนาว ค้างมือลูก ค้างมือ ค้างมือ
ฝนตกนั่นนี่บ่หำบ่ได้เมือ อีแม่ใหญ่ อีแม่เมือผู้เดียวแหละ อีแม่ใหญ่บ่มีพลูเคี้ยว ซื้อพลูมาให้แม่ใหญ่มั่งพี่น้อง บ่มีพลูเคี้ยวแล้วว่าซั่น
ใส่ก็เดี๋ยวนี้นะ
เมื่อวานนี่กะให้อีลอยไปขอนำแม่ใหญ่สี
พลูนะ
ไปซื้อนำแม่ใหญ่โทก็ยังวะ ไปซื้อนำแม่ใหญ่โท ให้เงินไป 2,000 ได้พลูมา 18 ใบแล้ว
ขาย 10 ใบต่อพัน
เกินไปหัวหน้า
นี่นะ ค้างมือลูก ค้างมือ ค้างมือ ค้างมือ
ผิงไฟ
ค้างมือ ค้างมือ
กะหนาว อันนั้นกะงัวเฮาเนาะ
ค้างมือ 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 ค้างมือ
ไผสนใจกะ ไผฮู้จักพ่อค้ากะติดต่อให้แหน่พี่น้องเอ้ย อยากขายงัวเถิกสามโต เนื่องจากว่าเดือดร้อนเงิน บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกชายกิน
ค้างมือลูก ค้างมือ
ซื้อนมซื้อข้าว
ค้างมือ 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 ค้างมือนะ มันเย็น ค้างมือนะ มันเย็นนะ
เฮ้ย ข้อยสิลักแพรขาวหญ้าไปตัดเสื้อดำ
จัก บ่ฮู้
นี่เงิน
บ่เห็น
ยังเกาะหนึ่ง
บ่จัก
ข้อยเห็น ข้อยฮู้
เห็นแล้วก็เอาโลด
เว้าให้ เว้าในคลิปอีได้ สิลักแพรขาวหญ้าไปตัดเสื้อดำ
เอาโลด โอ้ ไก่เนี่ยเขาชวนเฮาอีกแล้วนะครับ
ข้อยเอาแต่เดียวได้ ข้อยบ่ได้ตัดให้เจ้าได้ ของเจ้ายังสองโตในตู้
สอง ใช่ จริงครับ สอง
สองอยู่ในตู้นะ ข้อยบ่ได้ออกมาให้เจ้านุ่ง
เดียว
สองโต ว่ายังสิเถียง
มันอยู่ตัวปีกายนี่แหละ
ยังสองโต ข่อยมันเก่าเลยเนี่ย ฝนตกลินและหนาวพี่น้อง ในพื้นน่ะเป็ดเฮาผักไข่บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นไข่เขาหรือสิเป็นไข่ลูก
รออีกชิ้นเดียว
เพราะว่าอัน เฮาบ่มีเป็ดผู โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รออีกชิ้นเดียวหูเรื่อง
บ่มีเป็ดผูพี่น้องอันเป็ดช่วงนั้นนั้นเป็ดหลายหลายเนาะช่วงเฮาอันท้องน้องอาร์ตี้นะ แล้วเฮาก็ขาย เอาเงินไปหาหมอ แล้วเหลือเป็ดผูสองโต แล้วมาขาผูแขนลูกชายตัวหนึ่งจงไว้ตัวหนึ่งน้องแท่นหอยขาเลยนะตัวดำน่ะ ลูกชายโกกว่าบ่ขาบ่ขาขาตัวนี้ขาตัวนี้ถ้าแม่นพังความมันจะว่าบ่ตายบ่จัก
มันเป็นไข่เขาครับ
ยันเป็นไข่เขาแล้วข่อยลายกลัว
ท้องไปชิ้นหนาเนี่ย ท้องอะไรชิ้นไก่
อัน บ่ไข่หมัดพ้อยพี่น้อง
ไก่ท้องก็ออก
อันนี้นะย่าเอามาให้แต่หน้า ตอนนี้บอกไข่หมัดเอง มันก็เกินไปหัวหน้ามันหนัก ยันสิโซ่ย้อน เมียกวดมือน่ะ ก็อีแม่นี่เบาคักเอามาให้แม่ใหญ่บ่วะ ให้เจ้าหมัดใหม่เฮ้ยหมัดให้คอยใหม่แน่แบบนี้นะ
ไหน
แบบนี้ ฮะ
ขันสี่ห้า
โอ้จักสีข้านสีหูพี่สัง บ่ได้ลายหู
ของเรามันอยู่เทนของเรา
ฮะ
มันอยู่ใหญ่แหละ การข่าว
ก็ การเผาในหน้าหั่นเด้
เริ่มใหญ่ไป
เออเราว่าญาการหนึ่งก็สิกอลงมาเฮ็ดอีกอยู่แล้ว
มันใหญ่แต่หนาใหญ่กว่าของเราเลย
เอาเฮ้ยเสื้ออีหยังหลดอันนี้
เอาน้ำมันหน่อยดิ เลือดไหม้มันหน่อยดิ
มันคือหลุดออกมานะนี่
มันขาดมันก็รุดแล้ว
อีแดงเถาเฮาพี่น้องเอ้ย ขี่ตั้งแต่ เฒ่าเป็นสาวไปหาเงินกรุงเทพ
ข้าวกินมันจิ
อีแดงเถาไปใส่หอดใส่หอดกันได้นี่พี่น้องเอ้ยไปกับมัน ไอ้บอยแต่กี้เนาะแต่ข้าวบ่มีรถใหญ่นะไอ้บอยพาไปเล่นหันเล่นนี่ น้ำมันกะ ไอ้บอยเป็นคนเติมให้
ข้าวบ่นอน
ขี่กับน้องโซล่าบุ้ยพี่น้องเอ้ยบิดเป็นบิดอีแดงเถาเฮา
ข้าวบ่นอนเนาะ
<coughs> หมากมี่ปีนี้กะบ่ดกปานใด บ่ถ่อปีแล้วนี่ ปีแล้วนี่ดกแฮง หากบ่เฮ้ย บ่ตัดถิ่มกะ ปีแล้วนี่ดกอีหลีลอ ปีนี้บ่ดกปานใด ยานางแดง ให้น้องอันนี้ลงมาเอาเครือยานางแดงเมือไว้ น้องสลาก็ว่าสิอยู่ไฟ สิอยู่ไฟว่าซั่น เฮาเลยบอกว่า คันสิอยู่ไฟแล้วให้มาแก่เอาว่าเตียง มาอยู่ไฟ เตียงอยู่ไฟน่ะเฮ็ดต่างหากได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันสิอยู่เตียงเฮาเองแนวนี้น่ะมันบ่ได้ มันสูง มันใหญ่ มันใหญ่แล้วมันสิยับออกแต่ไฟได้ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ ต้องเฮ็ดใหม่ เฮ็ดน้อยๆ ต่ำๆ อยู่แต่ลูกกับแม่พี่น้อง เครือยานางแดงเต็มต้นคูน บอกให้น้องอันนี้ลงมาเอา บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ฝนตกรินมื้อนี้ คันอาติบ่ได้เมือนำกะสิเมือส่งภูให้แม่ใหญ่มั่งพี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่มั่งมีภูเขียว ตอนนี้อาติก็นอนผิงไฟเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ละ ละเอ้ย ละนอนผิงไฟบ่ลูก เฮ้ย บักหละนอนผิงไฟ โอ้ บักหละบ่มีเฮือนนอนบ่ลูก อยากลงมานอนผิงไฟ ฮะ มันหนาวได้ลูก ก็นอนอยู่เทิงกับอีพ่อไป ไปลูกไป
อ๋อ สาวนอนตรงนี้
บักหละนอนผิงไฟบ่ บ่เฒ่า โอ้ย
สาวนอนอยู่นี่
อยากหนาในเอ้ย หนาใน หนาใหญ่บ่ลูกบ่ บักเฒ่าหนาใหญ่บ่ เออ เออ อยากนอนแหละพี่น้อง บ่ยิ้มบ่หัวเลย นางอยากนอนเลยเนี่ย อาการของคนอยากนอน จึกกะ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 จึก
เฉย
อาการของคนอยากนอนเลยค่ะเนี่ยนี่
เฉย
เฮ็ดหน้าบูดแท้ อย่าหน้าบูดหลาย จ๊ะเอ๋ หันใจใหญ่
เสาะนะเนาะ อย่าเสาะข้อยนะ ข้อยสินอน
นอนซะลูก ลาละพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคน สบายดี บ๊ายบาย